นนน กรภัทร์ เกิดพันธ์นักแสดงวัยรุ่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถที่หลากหลายจากต้นสังกัด GMMTV และมีผลงาน Bad Buddy Series แค่เพื่อนครับเพื่อนที่กำลัง on air และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆชาวไทยและต่างประเทศณนนท์เป็นนักแสดงชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2543 เป็นลูกชายของนักแสดงคุณากรเกิดพันธ์โดยในวัยเด็กนั้นเขาผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วนั่นก็คือการแสดงภาพยนตร์โฆษณาต่างๆเรียกได้ว่าในวัยเด็กณนนท์ได้ซึมซับการทำงานในกองถ่ายและเติบโตมาในแวดวงนี้เลยก็ว่าได้ครับและก้าวสู่การเป็นนักแสดงเต็มตัวผ่านผลงานซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น 2 และ 3 รวมถึงผลงานเรื่องรักนะเป็ดโง่โดยรับบทเป็นปาวานก่อนจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในซีรีส์รุ่นพี่ Secret Love ในบท S ประกบคู่กับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังกัญญาวีและฝีมือการแสดงของณนนท์ที่น่าจับตามองบวกกับเนื้อเรื่องที่เป็นความรักระหว่างรุ่นพี่และหนุ่มรุ่นน้องก็สร้างความฟินให้กับแฟนซีรีส์ได้เป็นอย่างดีครับและทำให้ณนนท์เป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงดาวรุ่งของ GMMTV เลยก็ว่าได้ครับต่อจากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสให้แสดงฝีมือและฝึกปรือการแสดงให้เข้มข้นยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องใน My Dear Loser รักไม่เอาถ่านที่เกิดเคมีชวนจิ้นระหว่างณนนท์และชิมอนวชิรวิทย์สร้างความดีต่อใจให้แฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับและถัดมาเป็น Blacklist นักเรียนลับบัญชีดำและคือเธอ Remember You และผลงานที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากก็คือ The Gifted นักเรียนพลังกิฟต์ที่สร้างความประทับใจให้ผู้ชมได้เป็นอย่างดีและนอกจากนี้เขายังได้รับความรักจากแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยครับจนมาถึงผลงานเรื่องล่าสุด Bad Buddy Series แค่เพื่อนครับเพื่อนที่เขาแสดงร่วมกับเพื่อนสุดซี้โอมภวัตที่กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่กระแทกเข้ากลางใจของแฟนๆอย่างจังเพราะเคมีระหว่างโอมและณนนท์มีเสน่ห์เฉพาะตัวผสานเข้ากับบทบาทและเส้นเรื่องในซีรีส์ที่ทำให้ผู้ชมแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้รับชมก็ทำให้ผลงานเรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงและเกิดเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลกันตั้งแต่ตอนแรกจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับและเคมีโอมณนนท์ก็ต่อยอดไปสู่งานคู่และงานเดี่ยวต่างๆที่นำพาให้พวกเขาได้พบกับแฟนๆที่เป็นกำลังใจของเขาเสมอมา นอกจากนี้ในปี 2022 ณนนท์ก็จะมีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น 55 15 Never Too Late UMG รักแรกหายไปได้ใครมาวะ Dirty Rondy ซักอบร้ายนายสะอาดรวมไปถึงอีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามองอย่างภาพยนตร์ My Precious รักแรกโคตรลืมยากซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ GMMTV ในปี 2022 อีกด้วยครับและอีกหนึ่งในวงการบันเทิงของณนนท์ก็คือการเป็นศิลปินซึ่งเขาหลงใหลในการทำเพลงและดนตรีเป็นอย่างมากเขามีผลงานเพลงมาให้แฟนๆได้ฟังหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์และซิงเกิลเดี่ยวอาทิกว่าจะรู้ใจตัวเองจักรวาลเธอมองกี่ทีก็น่ารัก จักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอและแค่เพื่อนมั้ง โดยในเพลงจักรวาลเธอ เขาได้แชร์ไอเดียและยังมีส่วนร่วมในการทำเพลง และกำกับมิวสิกวิดีโอด้วยตนเองอีกด้วย ส่วนในเพลงจักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอ จากโปรเจกต์ Boy Don't Cry ณนนท์ก็มีส่วนร่วมออกความเห็นทั้งด้านในของเพลงและมิวสิกวิดีโอด้วยเช่นกันครับ ในวันนี้ณนนท์ได้ก้าวเดินบนเส้นทางบันเทิง และค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ เพื่อมุ่งไปยัง goal ที่เป็นอีกหนึ่งความฝันของเขา การมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง รวมถึงได้ทำงานเบื้องหลังที่เขาหลงรัก เราเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเดินไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งใจ และทุกๆผลงานจากณนนท์กรภัทรจะเป็นความสุขของแฟนๆอยู่เสมอครับ